สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าผอ.ปีชาขึ้นศาลวันนี้เป็นพยานจำเลยคดีรุกป่าสงวนสร้างพญานาคท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมและเรียกร้องให้ตั้งกรรมการสอบวินัย คดีรุกป่าสงวนสร้างพญานาคเป็นคดีอาญาหมายเลขดำออ่าง 971/2564 จำเลยมี3คนศาลนัดสืบวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4และวันที่8กุมภาพันธ์ 2564 คดีนี้เป็นความผิดต่อพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนแห่งชาติ กรณีสร้างพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารผอ.ปีชาขึ้นสืบพยานวันนี้ ลุงอัดบอกว่าได้ตรวจสอบแล้วพบว่าผอ.ปีชาเป็นพยานให้จำเลยคดีรุกป่าด้วย และจะมีขึ้นสืบพยานในศาลวันนี้ ก่อนหน้านี้ลุงอัดบอกว่ากำลังทำหนังสือถึงหน่วยงานต้นสังกัด ของข้าราชการคนนี้ ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เป็นข้าราชการของแผ่นดินแต่เป็นพยานเพื่อให้จำเลยพ้นผิด ลุงอัดบอกว่าข้าราชการคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุในวันที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่บ้านจำเลยแต่ไม่ยอมลงชื่อในบันทึกการจับกุมอ้างว่ามีธุระด่วนรีบกลับผอ.ปีชายังเป็นพยานให้จำเลยในคดีไม้ท่อนโสระพีด้วย ซึ่งสืบพยานเสร็จสิ้นไปแล้วศาลให้เวลา 20 วันให้จำเลยไปหาหน่วยงานตรวจสอบไม้และให้ไปตัดสินว่าจะตรวจสอบไม้หรือไม่ มัดตาสังเตรียมเผา ลุงอัดคาดว่าศาลจะตัดสินปลายเดือนมีนาคมถ้าเขามีความผิดกรมป่าไม้จะใช้อำนาจทางกฎหมายทุบทิ้งพญานาคทันทีเรื่องนี้เราคุยกันไว้แล้ว ยืนยันว่าปทส.ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์เป็นประโยชน์ต่อคดีนี้เหมือนกับมัดตาสังเตรียมเผาได้เลย ดูแนวทางฝ่ายจำเลยพยายามให้จำเลยที่2กับจำเลยที่3หลุด และให้จำเลยที่1รับผิดคนเดียวโดยบอกว่าจำเลยที่2กับจำเลยที่3มาช่วยไม่มีค่าตอบแทน ไม่รู้ว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตามจำเลยที่2กับจำเลยที่3เป็นจำเลยร่วมกันตัดไม้จะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ โซเชียลวิจารณ์สนั่นไม่เหมาะสม หลังจากที่ลุงอัดพูดถึงเรื่องที่ผอ.ปีชาเป็นพยานให้จำเลยคดีรุกป่าสงวน ชาวโซเชียลได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมยอมเสียศักดิ์ศรีเป็นพยานให้กับจำเลย เป็นข้าราชการรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนแต่กลับไปเป็นพยานให้จำเลยคดีรุกป่าควรถูกตั้งกรรมการสอบ ผู้พิทักษ์ป่าใช้กับคนนี้ไม่ได้นี่คงไม่ใช่งานแรกสวยแน่ที่ไปยุ่งกับจำเลยและหลายคนเรียกร้องให้ลุงอัดร้องเรียนให้มีการตั้งกรรมการสอบวินัย แนะแสดงสปิริตลาออก พี่เจ้าอมรินทร์บอกว่าผมสงสัยเป็นถึงข้าราชการระดับสูงเกี่ยวข้องกับการดูแลผืนป่ากลับมาเป็นพยานฝ่ายจำเลยอย่างนี้ไม่น่าจะมีอยู่ในประเทศไทยคำว่าข้าราชการก็บ่งบอกว่าข้าราชการคือข้าของแผ่นดินผอ.ท่านนี้เป็นกุญซือจำเลยหรือเปล่าถึงโดดมาเล่นเป็นฝ่ายจำเลย คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นข้าราชการไม่ใช่นักการเมืองเป็นข้าราชการกินภาษีประชาชนคุณต้องมาปกป้องพื้นป่า ไม่ใช่โดดมาเล่นซะเองผมว่าแสดงสปิริตดีกว่าลาออกจากราชการซะ น่าจะอยู่เป็นกลางดีกว่ามาจับไม้จับมือกับจำเลยผู้ที่รุกป่าสงวนผอ.ปีชาเป็นกุญซือให้จำเลยใช่หรือไม่ จากข้อมูลที่ปรากฏในเฟซบุ๊กของผอ.ปีชาซึ่งเปิดเป็นสาธารณะ พบว่าผอ.ปีชาเป็น FC จำเลยตั้งแต่แรก มีโพสต์ภาพถ่ายร่วมกันเมื่อครั้งที่ผอ.ปีชา ไปหาจำเลยที่บ้านแต่โพสต์นั้นถูกลบไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ผอ.ปีชายังได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับจำเลยเมื่อครั้งที่จำเลยเข้าไปสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติแต่โพสต์นั้นได้ถูกลบไปแล้วเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังปรากฏภาพถ่ายของผอ.ปีชากับพระพลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ ที่มีความสนิทสนมกับจำเลยพลด้วย รวมถึงภาพถ่ายกับทนายสมเกียรติทนายของจำเลยพลคดีไม้ท่อนโสระพีและคดีรุกป่าสงวนที่สำคัญก็คือพระแจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาป่องซึ่งเป็นผู้ที่ให้เหล็กไหลน้ำหนึ่งกับจำเลยพลพูดในไลฟ์สดเมื่อหลายเดือนก่อนว่าผอ.ปีชาเป็นคนแนะนำให้ทำประชาคมชาวกกอกเรื่องพญานาคเพื่อเลี่ยงไม่ให้พญานาคถูกทุบทิ้งผอ.ปีชาเคยถูกสั่งย้ายเมื่อครั้งที่เป็นผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าบอ.9 เนื่องจากถูกลูกน้องร้องเรียนเรื่องการทำงาน เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณหยุดแสมแพมกันต่อนะคะ โดยคุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เรื่องเล่าจากทางบ้านเสนอตอนระหว่างคำชะโนดเอามาเปรียบเทียบกับพญานาคที่เป็นของกลางรุกป่าสงวนได้อย่างไร ระหว่างคำชะโนดเอามาเปรียบเทียบกับพญานาคที่เป็นของกลางรุกป่าสงวนได้อย่างไรสิ่งที่พูดออกมาแสดงให้เห็นถึงการเห็นแก่ตัวหรือไม่ ไม่เกี่ยวชอบไม่ชอบปาริจิตแต่นี่มันไม่ถูกต้องเมื่อเกิดมาจากการสร้างที่ไม่ถูกต้องย่อมแปดเปื้อน คำที่พ่นออกมาล้วนเห็นแก่ตัว
นี่เราก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะก็นี่แหละนะคะคุณค่าของคนนะคะอยู่ที่ผลของงานนะคะถามว่านะคะใครได้ผลประโยชน์นะคะจากองค์ปู่ปาริจิตก็อย่างน้อยก็มีเบนซ์คนหนึ่งนะคะแล้วก็ถามว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่คนกกอกทั้งหมดนะคะถูกต้องค่ะนะคะยอมรับนะคะถูกต้องนะคะผลนะคะก็คือ เบนซ์จะถามคืนกลับไปนะคะว่าคำชะโนดนะคะ ได้ผลประโยชน์ให้ใครบ้างนะคะต้องถามคืนอย่างนี้นะคะ FC นะคะอยากถามเหมือนกันนะคะ คำชะโนดนะคะได้ใครเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์นะคะใครเป็นคนที่ได้ชื่อเสียงนะคะถ้าไม่ใช่นะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะนึกว่าบ้านม่วงเนี่ยเป็นจังหวัดบ้านม่วงนะคะจริงๆนะคะบ้านดุงเนาะบ้านดุงนี่จะเป็นจังหวัดบ้านดุงนะคะไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่านะขึ้นชื่อว่าอุดรธานีนะคะอุดรธานีนะคะก็จะมีนะคะบ้านดุงนะซึ่งก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือคำชะโนดนะคะก็เป็นชื่อเสียงนะคะนำมาซึ่งทุกคนรู้จักนะทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะในเรื่องขององค์ปู่พญานาคนะคะก็คือองค์ปู่ อะไรเนาะ โอ้จำชื่อไม่ได้นะคะ FC แต่ว่าศรัทธาเพื่อนนะได้ไป2รอบนะคะได้ไป2รอบก็ศรัทธาในเพื่อนนะคะถึงแม้ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนนะคะจะอยู่ที่มุกดาหารนะคะ เขามโนลมนะคะก็เหมือนกันนะคะเบนก็ศรัทธานะนั่นแหละนะคะถึงถามว่าทำไมทุกคนถึงรู้จักเขามโนลมและถ้าวันหนึ่งทุกคนจะรู้จักนะคะองค์ปู่ปริจิตรณบ้านกกอกเนี่ยไม่แปลกนะคะ FC แปลกที่ใจของคนหรือเปล่าคะนะคะถ้าจะแปลกนะเบนว่ามันแปลกที่ใจของคนมากกว่านะคะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะเบนก็แค่ ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งนะคะวันนี้วันหยุดพี่ก็เลยมีเวลาดูแม่น้องเบนไลฟ์สดวันทำงานพี่ไม่มีเวลาดูเลยพี่บัวนะคะขอบคุณค่ะนะคะพ่อศรีสุโธใช่แล้วค่ะนะคะองค์ปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็แม่ย่านะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะต้องที่นู่นนะคะแอดเบนก็ได้ไป2รอบนะถือว่าเป็นผู้ที่วาสนานะคะเพราะว่าเคยคิดนะคะก็คือเราก็แค่ดูในรูปภาพนะคะแต่ไม่เคยไปเจอไปสัมผัสนะคะจนครั้งหนึ่งก็ได้ไปแล้วนะคะ2รอบก็เรียกว่าเป็นบุญมากๆเลยนะตรงนี้เลยถามคืนกลับไปนะคะถ้าถามว่ากกอกใคร มีประโยชน์บางส่วนแล้วก็ไม่มีประโยชน์บางส่วนและถ้าที่อื่นล่ะคะเขามีประโยชน์ไหมนะคะในส่วนตรงไหนนะคะก็ถ้าถามว่ากกอกแปลกจากเพื่อนไหมก็ไม่แปลกนะคะก็เหมือนกันนะคะที่ไหนก็เหมือนกันนะคะคำชะโนดก็เหมือนกันนะคะเขามโนลมก็เหมือนกันนะไม่มีแปลกตรงไหนนะคะอาจจะแปลกนะคะที่คำพูดของคนมากกว่านะคะอคติไปหรือเปล่านะคะอคติไปหรือเปล่านะ ใจเย็นๆนะคะ FC นะคะต้องบอกว่านะคะเราใจเป็นกลางนะถ้าเราถือคตินะถ้าคือหมายถึงว่าไม่ชอบองค์ปู่เนี่ยแต่ไม่ไหว้องค์ปู่ที่ไหนเลยเนี่ยเบนว่าโอเคนะก็ไม่แปลกใจโอเคเขาไม่ได้ศรัทธาในส่วนตรงนั้นแต่นะคะไม่ไหว้ตรงนี้แต่ไปไหว้ที่อื่นเนี่ยแต่ก็เป็นปู่เหมือนกันนะปู่พญานาคเหมือนกันนะก็เลยถามว่ามันต่างกันตรงไหน ไม่นานคนก็จะรู้จักองค์ปู่ปาริจิตรู้จักค่ะพี่บัวนะคะต้องบอกเลยนะคะตั้งแต่มีองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ถ้าถามว่าถ้าจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะได้ประโยชน์คงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่รู้เลยนะคะว่าคนนั้นจะได้คนนี้จะได้นะคะเพราะเราก็ไม่รู้นะอันนี้คือคุณอยากได้ประโยชน์คุณต้องทำตัวของคุณเองนะคะไม่ใช่คุณมานั่งพูดแล้วบอกว่าไม่ได้ประโยชน์เนี่ยใช่ค่ะถ้านั่งอยู่บ้านเนี่ยไม่มีประโยชน์แน่นอนนะคะแต่ถ้านะคะรู้จักพลิกวิกฤตนะคะให้เป็นโอกาสก็เรียกว่ามีประโยชน์เนาะ จริงไหมคะ FC เนาะโอเคกกอกแปลกที่คนบางคนในหมู่บ้านไม่เอาความเจริญเข้าหมู่บ้านถูกต้องค่ะถูกต้องนะคะสำหรับเบนเอานะคะแต่ถามว่าเบนจะได้หรือเปล่าหรือใครจะได้เบนไม่รู้นะคะในตรงนี้เบนจะไปครอบคลุมนะคะหรือว่าดูแลทั่วถึงนะคงเป็นไม่ได้นะคะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะคะจะดูแลให้ทั่วถึงกกอกเลยนะคะคนนั้นต้องได้คนนี้ต้องได้นะคะเป็นไปไม่ได้นะคะผู้ใหญ่ท่านก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละนะคะแต่ถามว่าให้ได้กันทุกคนนี่คงไม่ได้นะคะในส่วนตรงนี้แต่ถ้าจะได้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คุณต้องลงมือทำนะคะแล้วก็มองหาโอกาสเองแล้วก็พลิกโอกาสเองนะคะ